สวัสดีค่ะ FC สุขุสุคนนะคะมื้อนี้สิพาเขาครัวนะคะ เวเอสิพาไปเฮ็ดอีหยังนั่นกะ รอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวสาวจันสิพาไปเบิ่งนะคะ ตามไปเลยค่ะ ตามไปในครัวเลยค่ะ ไปจ้า ตั้งกระทะนะคะ เพื่อ ให้น้ำมันร้อน แล้วเราก็จะเอาปลาทูมาทอดนะคะ เอาปลาทูลงไปเลย ทอดสองตัวนะคะสองทูปลาทูนะคะ ทอดให้ปลาทูมัน หอม แล้วเราก็กลับด้านได้เลยนะคะ กลับด้าน ด้านเสร็จก็ทิ้งไว้สักพักนึงนะคะ สุกแล้วเราก็ ตอนนี้เราก็เอาพริกนะคะ พริกแดงพริกเขียวผสมกันนะคะ แล้วแต่ความชอบของคนนะคะ ก็มีพริกเขียวพริกแดงกระเทียมนะคะ จันปารีสลืมใส่หอมนะคะ เดี๋ยวใส่ทีหลัง จันปารีสก็จะใส่กระชายสักหนึ่งหัวนะคะ เพื่อความหอมนะคะ คั่วพริกเตรียมทำ น้ำพริกนะคะ ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ พริกของเราจันปารีก็ ใส่ หอมหัวหอมแดงนะคะ หอมแขกนะคะลงไป เราก็มาแกะปลาทูกันเลยค่ะ ปลาทูร้อนๆเลยนะคะ การแกะปลาทูของจันปารีก็จะง่ายๆนะคะ ร่อนออกมาเลยนะคะ ใครอยากจะทำตามก็ทำตามได้เลยนะคะ จันปารีสก็จะทำสูตรของจันปารีสนะคะ ใครอยากจะเอาไปใช้ เอาไปทำตามไม่หวงลิขสิทธิ์นะจ๊ะ แกะปลาทูเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเตรียมครกกันเลยค่ะ ไปเตรียมตำน้ำพริกกันต่อเลยนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่พริกกระเทียมหอม ลงไปพร้อมกันนะคะ ไปโขลกเพื่อไปโขลก ก่อนที่เราจะตำเราก็จะใส่ผงนัวลงไปพร้อมเลยนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ผงนัว ตำค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะนะคะ ละเอียดแล้วเราก็ใส่ปลาทู ปลาทู2ตัวนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็โขลกให้ละเอียดอีกทีนึงค่ะ พอละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลาสักนิดหนึ่งนะ เพื่อความหอมนะคะ ต่อมาเราก็ใส่ปลาร้านะคะ เพื่อความนัวนะคะใส่ปลาร้า ตามใจชอบเลยนะคะชอบ นัวมากก็ใส่เยอะหน่อยแต่ของจันปารีสนี่จะใส่ประมาณ สี่ช้อนนะคะนิดๆนะคะ ปลาร้านี่ไม่เค็มนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ใบมะกรูด2ใบนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ หลากหลายสมุนไพรนะคะในครกเดียว เสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมใส่ถ้วยนะคะ อย่างจันปารีสนี่ก็จะเติมน้ำร้อนนะคะสักนิดหนึ่งนะ สีสันเป็นยังไงบ้างคะ สีสันเห็นสีสันออกมาแล้วก็น่าทานนะ จันปารีสใส่น้ำร้อนนิดนึงนะ เพื่อที่จะแบบไม่ให้น้ำพริกของเราเนี่ย แข็งจนเกินไปนะจะได้มีแบบ เหลวๆหน่อยสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะคะ นุ่มๆนะ ใส่น้ำร้อนลงไปนิดนึงจะทำให้ เนื้อปลาเนี่ยนุ่มนะคะ ก็ใส่ถ้วยเลย นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำพริกปลาทูของจันปารีสนะคะสูตรจันปารีสเลยนะคะ ทำ ตามสูตรตัวเองเลยนะคะจัดจานเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะ แล้วก็ มะเขือนะคะแล้วก็กะหล่ำ ลวกนะคะ นี่หน้าตาน่าทานหรือเปล่าล่ะคะ ไม่ใช่น่าทานอย่างเดียวนะคะอร่อยมากด้วยนะคะทำเองแซ่บเองค่ะพี่น้องจ๋า ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ นี่จันปารีสก็ ทานได้นะคะ มาทานด้วยกันนะคะพี่น้อง ยืนทานกันในครัวเลยค่ะ เป็นไงล่ะ นี่ไข่มะตูม เข้าไปในปากเลยค่ะ อร่อยมาก เห็นแล้วน้ำลายไหลใช่ไหมคะ เอาไปทำตามได้นะคะ ไม่หวงลิขสิทธิ์นะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งดำ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ กดกระดิ่งดำเพื่อแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้าคอมเมนต์กันมาอย่างเยอะมากมายนะคะ ขอบคุณพี่น้อง FC นะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ กินกันต่อค่ะพี่น้อง นี่ หอมแขกนะคะ คุยกันคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ แซ่บพี่น้องเอาใส่ปากจ้ะ แซ่บมาก คำใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวจันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกเลยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามนำแน่ด้วยค่ะ แซ่บจ้ะแซ่บ แซ่บแห้ง แซ่บคัก แซ่บอีหลีจ้ะ กินนำกันจ้ะ ไข่ปลาทูแซ่บ เต็มปากเต็มคำพี่น้อง ผักคำใหญ่ๆ คุยเอา คุยเอา พี่น้องจ๋าเอ้ย ตาออนซอน แซ่บคักอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินนำกันเด้อจ้ะ กินไปยิ้มไปพี่น้องจ๋า แซ่บ ก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่มารับชมคลิปสาวจันปารีสนะคะ กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวจันปารีส Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจันปารีสเนาะ คนเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนพี่น้องนะคะ ผู้ใดอยากฮู้อีหยังเกี่ยวกับจันปารีสก็สอบถามเข้ามาได้เด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิตอบทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ก็ฝากนำแน่เด้อจ้ะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะจ๊ะ ห้ามด่า ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะคะ ถ้าบ่ฮู้จักอีหยังก็ถามได้นะจ๊ะ แล้วก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ